นี่คือเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เดินกลับบ้าน แล้วเจอกับ อาเจ๊ในชุดแดง เอ้ยจะเอาเจ๊ใจเย็นก่อนเจ๊ติดบั๊กนะครับเนี่ย โอ้โหยิ้มอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้อย่างหลอน สวัสดีครับวันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Akai Onna เป็นเกมผีจากญี่ปุ่นที่คนญี่ปุ่นเล่นกันเยอะมากในช่วงนี้ วันที่ 21 เดือน 10โอ้ เปิดภาพมาแบบย้อนยุคนะครับมันเป็นวันที่ฉันกลับบ้านดึก แถวนี้มืดไปหมดเลยอ่ะฉันต้องรีบกลับบ้านแล้ว อ๋อ ก็เช่นเคยนะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผลงานของผมและให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ Yeah เป็นเกมเดินกลับบ้านชิวๆไม่ เดี๋ยว เริ่มมาคือเจ๊เดินมาอย่างนี้เลยเหรอ่ะโอ้ เฮ้ เราเดินต่อไม่ได้นะครับต้องยืนจ้องหน้ากับเจ๊คนนี้คน โอ้ยมีบิดคอมาด้วย วันแรกยังไม่มีอะไรหรอกมั้ง กลับเลยดีกว่า บ้านเราไปทางไหนทางนั้นน่าจะไม่ใช่นะครับทางตัน งั้นเราไปทางนี้ คนก่อนหน้านี้มัน เจ๊เขาดูอันตรายมากเลยล่ะ กลัวจังเลยอ่ะต้องรีบกลับบ้านแล้ว วิ่ง เร็วขึ้นไหมไม่รู้นะครับ ไม่มีใครตามมานะโอเค เหมือนเกมจะแอบแหลกโหลดผีเล็กน้อยนะครับระหว่างที่วิ่งไป ดีอยู่นะครับเกมให้บรรยากาศใช้ได้ดูน่ากลัวน่ากลัว เอ๊ะ แปลกๆนั่นใครนะเอ้า ทำไมพี่ก็ออกมาวิ่ง4x100วันในเวลาแบบนี้ ยามวิกาล ไม่รู้นะครับแต่เราวิ่งสวนกระแสไปเข้าไปเลย เอ๊ะ เหมือนเขาวิ่งหนีอะไรมานะ ผมไปญี่ปุ่นมาประมาณแบบ 5 โมงเย็นนี่บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เลยนะครับคือมืดและก็เงียบแบบนี้เลยแทบไม่เห็นคนข้างนอกแล้วอะ <laughs> แถวบ้านเรา 5 โมงเย็นยังแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่เลยใช่ไหมแต่ญี่ปุ่นประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนั้นผมลากกระเป๋าไปที่โรงแรมอะไรเงี้ยแบบว่า 6 โมงเย็น ให้บรรยากาศเหมือน <laughs> ไม่ใช่บรรยากาศนี้แน่นอนอุ้ย อ๋อเราต้องไปห้องนั้น ห้องเรา โอ้พี่ก็ทำอย่างกับว่าผมโดนลากขึ้นไป โอเคไม่มีใครตามมา ห้องเราอยู่ชั้น 3ปึ๊บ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  อีกนิดเดียวเท่านั้นน่าจะถึงบ้านแล้ว เลี้ยวซ้ายเอ้ยจิ้วเอาอยู่ชั้น 4เหรอ นี่มันอพาร์ตเมนต์เดียวกับเกม parasocial แน่ๆเฮ้ย โอ้ ไม่มีอะไร เครื่องซักผ้า เว้ย ทำไมช็อตเสียงอะไรเอ่ย ปิดทีวี โอ้นั่นมันแปลกชะมัดเลย ฉันคิดว่าฉันลืมปิดมันนะ ลืมปิดทีวีก่อนออกบ้านจะว่าไปมันปรับ ความสว่างได้ไหมครับผมว่ามันค่อนข้างมืดนะครับบางคนดูในมือถืออาจจะ ไม่เห็นแล้วไม่มีให้ปรับ อ๋อถ้าเปิดไฟฉายได้ พี่ไม่บอกผมวิ่งมามืดๆsorry นะครับ I am sorry จักรจี้หัวใจ เหนื่อยจังเลยอ่ะวันนี้นอนดีกว่า โอ้ ราตรีสวัสดิ์นะครับ วันที่24เดือน10 3วันต่อมา โอ้ เปิดไฟแล้ววันนี้นะครับไปเดินมืดๆ อ๋อเฮ้ยแสดงว่าเราเปิดไฟส่องหน้าเจได้เหรอ โอ้โหอยากย้อนกลับไปส่องในวันแรกเลย อย่านะ รู้ไหมผมห้อยพระวัดอะไร วัดสมแมนเลยนะอย่าเสียงอะไรวะ ไม่มี หลอนไปงั้นแหละ โอ้ตู้โทรศัพท์มันเบี้ยวๆแปลกๆนะครับตอนแรกมันไม่ได้เบี้ยวแบบนี้ เอ๊ มาดูรถคันนี้บ้าง ไม่ใช่ทางกลับบ้าน เอารถมาจอดขวางกันงี้เลยเหรอ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว โอ้คุณพี่ชาย ฉันคือตำรวจแน่น่ะนี่นายมาทำอะไรในเวลาแบบนี้ ผมกลับบ้านไงครับ ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะก็เอาแล้วผมต้องกลับเวลาไหนผมเพิ่งเลิกเรียน นายนี่น่าสงสัยนะ แต่ว่านายดูท่าทางไม่ได้โกหกซะด้วยสิ ดูหน้านายก็รู้แล้วคนซื่อแบบนี้ จุดจุดจุด จะว่าไป นายมักจะกลับทางนี้ตลอดเลยเหรอ ครับเลิกเรียนจากมหาลัยผมก็กลับทางนี้ตลอดนั่นแหละ แล้วเมื่อ3 วันก่อนเนี่ยนายได้มาแถวนี้ไหม ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะครับ จุดจุดจุด <coughs> ความจริงแล้วคือ มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อ3 วันก่อน เอ๊ะ มีเหยื่อด้วยกันทั้งหมด2 ราย โอ้โอ เหยื่อรายแรกที่ถูกฆ่าคือภรรยาของเขาที่หลับอยู่ แล้วมันก็ฆ่าสามีของเธอที่กลับมาหลังจากนั้น สภาพศพน่ะถูกแทงเละเทะไปหมดถูกแทงย้ำๆจนไม่อยากจะมองเลยล่ะ นายน่ะเห็นคนน่าสงสัยระหว่างทางกลับบ้านบ้างไหม ผมเห็นผู้ชายแปลกๆคนหนึ่งวิ่งไปด้วยครับ ผู้ชายแปลกๆอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้เขามีให้เลือกนะครับว่าเราเห็นผู้หญิงชุดแดงหรือว่าผู้ชายแปลกๆ แต่ผมรู้สึกว่าผู้หญิงชุดแดงมันดูไม่เหมือนฆาตกรเท่าไหร่นะถึงจะดูเหมือนผีก็ตาม บางทีนั่นอาจจะเป็นเบาะแสที่สำคัญเลยล่ะ ถ้าหากมีข้อมูลอะไรแล้วก็บอกฉันด้วยนะ เอาละนี่ก็ดึกแล้วกลับบ้านซะ ครับ ไปก่อนนะครับ เฮ้เอาท่อนึกว่ามีอะไร เมื่อกี้เหมือนผมจะพูดอะไรสักอย่างแต่ว่า ลืมไปแล้วนะครับเจอคุณตำรวจเข้าไป คุณตำรวจครับ พี่อย่าเพิ่งไปพี่โอ้พี่เดินหนีด้วยดิ พี่เป็นตำรวจจริงไหมเนี่ย เอ เอาเดินหนี อะไรเลยไอ้น้องพี่ไปดีกว่านะเอ้าโอ้คือพี่ไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้บ้างเหรอให้ตายเถิด เอาเป็นว่าเราเดินไปก่อนแล้วกันนะครับ บรรยากาศแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะน่าเดินเท่าไหร่ ซอยนี้ อุ้ย เสียงปืนเหรอ โห พี่ตำรวจต้องมาแล้วนะอันนี้มันแปลกๆสุดๆ หรือไม่นายก็ควรจะย้ายบ้านได้แล้วไม่ไหวจริงแถวนี้ แปลกแปลก เหมือนมีเสียงคนเดินเข้ามา ไม่รู้รีบกลับบ้านดีกว่า ตรงไปเลยฟืบ ชั้น4รอบนี้ไม่มีผิด มันมีอีกาบินวนด้วยนะครับสื่อว่ามีศพ หรือว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่าหรือไม่ก็ผีอะสักอย่างหนึ่งอะ โอ้ ห้องไหนนะห้องเราอะผมจำไม่ได้ห้องนี้เหรอ โอ้ เอ๊ะ โอ้ห้องรองสุดท้าย โอเค ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นแถวบ้านของฉันเนี่ย ฉันไม่อยากไปแถวถนนนั่นอีกแล้วจริง หิวจังเลยอ่ะ สงสัยจังว่ามีอะไรอยู่ในตู้เย็นบ้างไหม ตู้เย็น พาง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนแล้วเราหยิบของกินออกมาแล้วใส่เวฟก่อนเลย ส่องได้ไหมใครเคาะ ปึ๊บ ไม่มี ไม่มีโอ้โห เปิดไฟได้ไหมเนี่ยบ้านเปิดได้เย้ ได้ไม่ต้องใช้ไฟฉายนะครับ โอ้โหดีๆขึ้นเยอะไฟฉายมันแสบตา เย้ เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ โอ้โหซูด เฮ้ยผม <laughs> ซูดอร่อยมาก อ๋อท้องอิ่มแล้วตอนนี้ ได้เวลาเข้านอน คือตอนไปกินราเมงที่ญี่ปุ่นนี่คนญี่ปุ่นนี่ซูดดังมากซูดแบบนี้เลยครับ ผมพยายามสู้เขาแล้วแต่ว่าสู้ไม่ได้จริงๆโอ้โหราเมงร้อนๆเขาซูดกันไปได้ยังไงแล้วผมอ้าว ผมกดนอนไม่ได้แปลกๆ ต้องปิดไฟเหรอ อ่ะ นอนไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่ให้นอนนี่หว่าหลอกกันทั้งนั้น เอ๊ะอ้าวนั่นไงมีคนมา ส่องก่อนนะครับ ชืบ ไม่มีอีกแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอุ้ย แล้วผมเปิดเฉยอ่ะโอ้แล้วใครวะเนี่ย คนใส่ฮูด มีอะไรเหรอครับ นายคือคนที่เพิ่งจะย้ายออกอย่างนั้นเหรอ ครับใช่แล้วอ่าฮะ คุณเป็นใครเนี่ย นายต้องระวังตัวไว้นะ ฉันเห็นผู้หญิงแปลกๆยืนอยู่หน้าห้องนาย 2-3 ครั้งแล้ว มันน่าขนลุกมากๆเลยล่ะฉันเลยคิดว่าฉันควรจะมาบอกนาย แค่นี้แหละไว้เจอกัน เฮ้ เอ๊ะ เจ๊เขาตามมาหาเราทำไมอ่ะ หรือบางทีเจ๊อาจจะเป็นผีดีก็ได้นะครับอยากให้เรามาตามหาคนร้ายให้เขาหรือเปล่า ใช่ไหม อืม นั่นพี่คนนั้นเหรอ เอ้า พี่หนีไปแล้วพี่ไม่รอผมเลย พี่ครับ โอ้กลับห้องดีกว่าแบบนี้ NPC เกมนี้ดูแปลกๆนะครับมีการหยุดรอเราด้วยแต่พอเราเดินเข้าไปเขาจะหนี โอ้ อะไรอะอีกา อีกาบินมาชน โอ้โอ้ เข้านอนดีกว่า วันที่21เดือน10เอ๊ะ ทำไมมันย้อนกลับไปวันแรกอ่ะ โอ้ฉายเหตุการณ์เก่านะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาตามถนน พร้อมกับเสียงปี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 เปโรริน อ๋อใครโทรมากันนะ โอ้ สวัสดี คุณ นี่คุณกลับบ้านดึกอีกแล้วเหรอวันนี้น่ะ เออใช่ วันนี้ผมยุ่งมากเลยล่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ชายใส่ฮู้ดเดินผ่าน เดือนนี้งานเยอะมากเลยล่ะคงไม่ค่อยได้กลับบ้านถูกเวลาเอาแมวมาอีก ยิ่งกว่านั้นนะนี่เธอมีอะไรหรือเปล่านะ แปลกมากเลยนะที่เธอโทรมาแบบนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ คือว่าฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องบอกคุณ ฉันอยากจะคุยกับคุณที่บ้านเพราะงั้นรีบกลับนะ เป็นสามีภรรยาที่ตายหรือเปล่านะครับ เอาอะเกมมีความแบบเอ๊ะ เอาเล่นเป็นสามีที่กลับมาบ้านกลับมาแล้ว จุดจุดจุด ภรรยาของฉันหลับไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เปิดไฟได้นะครับโอ้โห แม้กระทั่งใน flashback ก็ยังเปิดไฟได้ เสียงนาฬิกาไม่มีอะไรหรอก อุ้ยยึบโอ้นึกว่าจะส่องกระจกได้จะได้รู้ว่าเป็นสามีนะครับแต่ว่า ไม่เป็นไร อันนี้ก็ชัดอยู่แล้วป่ะ น่าจะอยู่ชั้นบนหรือเปล่าผมว่าชั้นล่างไม่น่ามีอะไรนะครับ ห้องน้ำห้องซักผ้า ดูข้างบนกัน อ๋อ3ห้อง ห้องนี้เปิดไม่ได้ ห้องนี้ก็เปิดไม่ได้ผมจะจามที่เสียงหายอุ๊ยเปิดไม่ได้สักห้องหนึ่งเอ๊ะ ยังไงอะ ต้องดูข้างล่างเหรอ หืม ยังไงนะ โอ้โอ คือเขาน่าจะสื่อว่ามีคนเปิดประตูมาจากหน้าบ้านแล้วก็เข้ามาพร้อมกับรอยเลือดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ยินเสียงประตูใช่ไหม แล้วก็ เรื่องคือรอยเลือดมันแยกไปหลายทางผมไม่รู้ว่าเราต้อง ไปทางไหน เอ๊ะ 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 เสียงคนวิ่ง เอาแล้ว คือชัดเลยว่ามีคนอยู่ในบ้านน่ะ ที่ไม่น่าจะเป็นภรรยาของเรา โอ้โอ้ เลือด โอ้ แล้วไงพี่ไม่ตกใจหน่อยลีเดียกโอ้ไม่นะ ไม่ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ไฟดับด้วยนะแม้กระทั่งไฟฉาย โอ้โอ้ มีเสียงคนเดิน เอ๊ะ เอ๊ะ อาเจ๊ชุดแดงเจ๊ อ้าวสรุปเจ๊เป็นฆาตกรเหรอ เฮ้ ใครมาเยี่ยมดึกดื่นป่านนี้กันนะ อันนี้เหมือนจะสื่อว่าเราฝันเห็นเหตุการณ์เลยนะครับโอ้โห หลอนๆน่ะ อุ้ย สาวชุดแดงมาเยี่ยมหน้าบ้าน ไม่เปิด <laughs> ไม่มีทางที่ผมจะเปิดประตูโอ้ยกดซ้ำด้วยเหรอ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยกดรัวๆทำไงดีเอาแล้วชีวิต เปิดไฟเปิดไฟเปิดไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นบ้าไปแล้ว ฉันต้องโทรเรียกตำรวจ ตำรวจบอกว่าอีก2 นาทีจะมาถึง ฉันต้องเอาตัวรอดให้ได้จนกว่าตำรวจจะมา อุ้ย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 1 นาทีเดี๋ยวก่อนทำไงวะเนี่ยเฮ้ เรา มีที่แอบไหมอะว้า วูด เจ๊ไวมาก เอาใหม่นะครับรอบนี้รีบ ไป แอบห้องน้ำน่าจะได้นะผมว่า โอ้โห หวังว่าเจ๊จะไม่ปวดท้องเข้าห้องน้ำตอนนี้ โอ้ เอ๊ะ เจ๊เดินไปไหนอะ ไม่แน่ใจนะครับ เหลืออีก1 นาทีโอเคผมว่าผมแอบนี่แหละไม่ไปไหนแล้ว อุ๊ย โอ้เจ๊ โอ้ทะลุประตูได้ด้วยเหรอเจ๊ โอ้เจ๊ไม่ธรรมดาดิ เอาเล่นมาจนจบผมเพิ่งรู้ว่าปิดฟิลเตอร์ได้โอ้อย่างเซ็ง คือฟิลเตอร์มันไปอยู่ในหมวดหมู่ gameplay นะครับไม่อยู่ในกราฟิกโอ้ ตอนนี้ผมย้อนมาแอบในห้องน้ำเหมือนเดิมผมว่าตรงนี้ work สุด 9 8 7เสียงเจ๊อยู่ข้างๆเฮ้ย 0 0รอด หมดเวลา ตำรวจมาแล้วเจ๊โดนตำรวจจับแน่ ผมเปิดได้ไหมอะ โอ้ ผู้หญิงคนนั้นหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอถึงมาทำร้ายฉัน1 สัปดาห์ผ่านไปตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่ถูกจับเลย แต่ดูเหมือนว่าทุกๆคืนฉันจะยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าของเธออยู่มันน่าขนลุกมาก ฉันตัดสินใจว่าอีกไม่นานจะย้ายออกจากที่นี่และหวังว่าตำรวจเนี่ยจะจับตัวเธอได้เร็วๆนี้ อย่าบอกนะว่าย้ายไม่ทัน เสียงเท้าเจ๊มาแล้ว โอ้เจ๊ทะลุประตูมา เรียบร้อย Bad End โอ้ แสดงว่าต้องมีวิธีได้ฉากจบที่ดีกว่านี้เหรอโอ้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตามหาฉากจบ Good Ending กันบ้างนะครับโอ้ เริ่มในฉากที่ เจมาอยู่หน้าบ้านเรา เสียดายมากเลยเพราะว่าพอปิดฟิลเตอร์แล้วภาพดูคมชัดขึ้นเยอะเลยนะครับโอ้ น่าเสียดายที่ตอนแรกไม่ได้ปิดนั่นแหละครับ โอเคทำไงวะเนี่ยจังหวะนี้เปิดห้องน้ำไว้ให้เจคนเล่นละกัน หุยโอ้โหเราเปิดประตูได้เลยเหรอเอ๊ะ เอาเป็นว่างั้นผมรีบหนีก่อนเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกันนะครับ โอ้ แต่รู้แต่ว่าอยู่นี่ไม่ดีแน่เมื่อกี้เห็นอะไรอีกาแน่ๆไม่น่าใช่คน ว่าแต่พี่ฮูดแดงคือใครวะเนี่ยผมต้องไปทางไหน ทางใหม่แล้วกันไม่เคยมาทางนี้ ผมถูกเจ๊ตามล่าเฮ้ยเจ๊วิ่งมาเฮ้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 เรียบร้อย เจ๊4x100มาเลยอ่ะแล้วตัวละครเรามันขาสั้นหรือวิ่งไม่ทันเนี่ย โอ้ย รอบที่ผมลองปิดไฟบ้างนะครับเผื่อเจ๊หาผมไม่เจอ คือไอตอนในห้องน้ำมาผมกดหมอบใช่ไหมเจ๊ก็เลยหาไม่เจอได้เกี่ยวไหมไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่า รีบสำรวจแถวนี้ ที่ที่เราไม่เคยมา เอ๊ะ อ๋อ อะไรอ่ะ ค้อนเหรอ ค้อนกับเด็ก มีไว้ทำไม เอ๊ะ เอ๊ะ เจ๊มาแล้วไม่อย่าเข้ามานะจุ๊บ เอาผมขว้างค้อนใส่เจ๊เอายับ <laughs> เอาเดี๋ยวนะ คุณจะบอกนะว่าเจ๊โดนจับอย่างนี้ หมดแววสาวในชุดแดงโอ้ยสิ้นลาย เกมคุณ <laughs> ว่าจะขำและจะจามในเวลาเดียวกัน ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นตายแล้วมันเป็นการป้องกันตัวเองฉันก็เลยไม่ถูกจับกลายเป็นว่าเธอคือคนร้ายที่ฆ่าสองสามีภรรยาซะด้วย และเธอเคยเป็นอดีตชู้รักเก่าของผู้ชายที่ตายไปตำรวจสันนิษฐานว่านั่นเป็นแรงจูงใจในการฆาตกรรมของเธอ1 เดือนหลังจากนั้นฉันก็ย้ายออกและไม่เคยรู้สึกถึงเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกเลย เฮ้ อันนี้เข้าใจได้นะครับว่าทำไมเจ๊ถึงไปฆ่าสองสามีภรรยาก็คือเหมือนจะ หึงหวงโหดผู้ชายใช่ไหมเคยเป็นคนรักกัน แต่แบบนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจ๊ถึงมาไล่ล่าเราเอ๊ะ ฉากจบดี คือยังไงนะ สรุปว่าเจ๊แอบชอบผมใช่ไหมเลยตามผมมาที่ห้อง แล้วพอผมไม่เล่นด้วยเจ๊ก็เลย <laughs> ตามผมไปทุกที่อย่างเงี้ยเหรอ ผมไม่รู้จะกล่าวอะไรกับเกมนี้ดี คือตอนแรกมันเหมือนจะแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนมี story แต่อยู่ๆตัดจบเก่าๆซะงั้น คือผมก็นึกว่าอาเจเสื้อแดงเป็นผี แต่เจอค้อนฟาดทีเดียว ล้มไปเลย อะไรวะเนี่ย อ๋อทุกคนคิดเห็นยังไงกับ story ก็มาคอมเมนต์ช่วยบอกผมได้นะครับ เอาล่ะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ